ค่ะนักเรียนวันนี้เนาะเราจะมาขึ้นเรื่องของบทที่สองก็คือเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนาม นักเรียนเรียนมาแล้วตอนม สอง ก็คือการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองแต่วันนี้เราจะในบทเรียนของม สามเนี่ยเราจะเรียนดีกรีมากกว่าสอง เพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนคุณครูขออนุญาตทบทวนความรู้เดิมก็คือการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองที่เคยเรียนมาแล้วนะคะ คำว่าการแยกตัวประกอบครูถามก่อนการแยกตัวประกอบคืออะไรคะ
การเขียนจำนวนในรูปผลคูณจำนวนเฉพาะ
เออการเขียนจำนวนในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะอันนี้คือแยกตัวประกอบตัวเลขธรรมดาเช่นสิบสองก็แยกเป็นอะไรคะ สอง
สอง
คูณสองอย่างนี้ไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่เพราะอะไรคะถึงไม่ใช่
มันไม่ใช่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ
อ้าวหกไม่ใช่เป็นจำนวนเฉพาะหกสามารถแยกตัวประกอบได้อีกเพราะฉะนั้นเราก็จะแยกเป็นอะไรคะสอง
สองคูณสองคูณสาม
สิบสองแยกในรูปของสองคูณสองคูณสามก็คืออยู่แยกให้อยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนอะไรคะ
เฉพาะ
นักเรียนจะสังเกตว่าจริงๆแล้วสิบสองนั่นก็คือสิบบวกสอง เห็นไหม ผลบวกให้อยู่ในรูปผลอะไรคะ ผลคูณเพราะฉะนั้นการแยกตัวประกอบก็คือการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปผลอะไรผลคูณแต่ทีนี้ของเราเรียนนั้นการแยกตัวประกอบของอะไรคะ พหุนาม ก่อนจะถึงพหุนามเราเรียน คำที่มาก่อนพหุนามก็คือคำว่าเอกนามเอ่อเรียนตอนม หนึ่งเนาะเอกนามคืออะไรจำได้ไหมเอ่ย เอกนาม
จำนวนที่อยู่ในรูปค่าคงที่ที่คูณตัวแปรชุดหนึ่งที่เลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นบวกหรือศูนย์
ค่าคงที่คูณตัวแปรที่เลขชี้กำลังตัวแปรเป็นบวกหรือศูนย์ยกตัวอย่างเช่นเอกนามนะ ยกตัวอย่างเช่น สอง x กำลังสองนักเรียนก็ดูค่าคงที่คืออะไรคะ
สอง
ตัวแปรคืออะไร
x
เลขชี้กำลังคืออะไร
สอง
อ่าเลขชี้กำลังมากกว่าศูนย์ไหมคะ
ห้า
มากกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเอกนามไหมคะ
เป็น
เศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสอง y ค่าคงที่คืออะไร
สี่ส่วนสอง
ตัวแปรคืออะไรคะ
x y
x กับ y เลขชี้กำลัง
สอง
x เป็นสอง y เป็น
หนึ่ง
ตัวนี้เรารวมเรียกว่ามีดีกรีเท่าไหร่นะ
สาม
ดีกรีสามดีกรีนั้นหามาจาก เลขชี้กำลังบวกกัน นะแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นเอกนามแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ x กำลังสอง y กำลังลบหนึ่งอันนี้เป็นเอกนามไหมคะ
ไม่
ไม่เป็นทำไมถึงไม่เป็น
เพราะว่า
เลขชี้กำลังน้อยกว่าศูนย์ก็คือลบหนึ่ง อันนี้ไม่เป็น x ตัวเดียวเป็นเอกนามไหม เป็น x กำลังศูนย์เป็นเอกนามไหมคะ
เป็น
x กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่ง
จำนวนใดก็ตามยกกำลังศูนย์เป็น
หนึ่ง
เพราะฉะนั้นหนึ่งเป็นเอกนามไหม
เป็น
ค่าคงที่ใดๆเป็นเอกนามไหมคะ เป็น ก็คือมันคูณกับตัวแปรที่เลขชี้กำลังตัวแปรเป็นอะไร
เป็นศูนย์
ศูนย์ ห้า x เป็นเอกนามไหม
เป็น
สอง x กำลังสองเป็นเอกนามไหม
เป็น
ครูเอาตัวนี้มาบวกกันเป็นเอกนามไหมคะ
ไม่
ไม่เป็นเก่งมากมันไม่เป็นเอกนามแต่ตัวนี้เราจะเรียกมันว่า
พหุนาม
เพราะฉะนั้นพหุนามคืออะไรคะ
ผลบวกของเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไป
อันนี้ดีกรีเท่าไหร่
หนึ่ง
อันนี้ดีกรีเท่าไหร่
สอง
เพราะฉะนั้นดีกรีของพหุนามตัวนี้เราจะเรียกว่าพหุนามดีกรีเท่าไหร่คะสอง สามที่ไหนสองนะคะสอง พหุนามดีกรีสองใช่ไหมคะใช่ป่ะคะอ่าทีนี้มาดูคำว่าการแยกตัวประกอบพหุนามก็คือการเขียนพหุนามให้อยู่ในรูปของผลอะไรผลคูณ อ่าแต่เอ้ยลืมไปนิดนึง เอกนามทุกเอกนามจะเป็นพหุนาม เพราะว่ามันบวกอะไรคะบวกศูนย์ นะบวกกับศูนย์นะอ่าทีนี้มาดู คำว่าการแยกตัวประกอบพหุนามก็คือการเขียนพหุนามให้อยู่ในรูปของอะไรคะผลคูณ อ่าตัวอย่างเช่นพหุนามดีกรีสอง สมัยที่เธอเรียนตอนมสองก็คือความรู้เดิมนะการแยกตัวประกอบพหุนามตัวแรกที่เราเรียนก็คือเราใช้วิธีการถอดตัวร่วม ถอดตัวร่วม การแยกตัวประกอบโดยการถอดตัวร่วมตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่น x กำลังสองบวก สอง x จริงๆแล้วคำว่า x กำลังสองก็คือ x ทำไมกันคะ
X คูณกับ
เอ่อ x คูณกันกี่ตัว
สอง
อ่าบวกกับ สอง x ก็คือสองอยู่กับคูณกับอะไรคะ x คำว่าถอดตัวร่วมนั้นเราใช้คำเอามาจากคำว่าสมใช้สมบัติการแจกแจง คำว่าสมบัติแจกแจงก็คือถ้า a คูณวงเล็บ b บวก c จะเท่ากับ a คูณ b บวก a คูณ c สมัยเราเรียนเราจะบอกว่าอะไรคะตัวไหนเหมือนกันออกมา x อันนี้เหลืออะไร x อันนี้เหลืออะไรคะสองอันนี้อยู่ในรูปผลคูณหรือยังคะ อ่าก็คือ x คูณกับ x บวกสองเพราะฉะนั้น x กำลังสองบวก สอง x ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ x คูณกับ x บวกสองเขียนผลบวกในรูปผลคูณอันนี้เรียกว่าการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีเท่าไหร่
สอง
ดีกรีสองนี่คือวิธีที่หนึ่งใช่ไหมอ่ะอีกสักตัวอย่างไหม สักอันนะ สอง x y ลบ y กำลังสอง x บวก x กำลังสอง y เราก็ถอดตัวร่วมวิธีการทำก็คือ เดี๋ยวดูก่อนนะอันดับแรกนะคือถ้านักเรียนไม่กระจายแบบนี้นักเรียนฝึกเยอะๆตั้งแต่ม สอง นักเรียนชำนาญแล้วเนี่ยนักเรียนก็ใช้วิธีเช็คทีละอัน ตัวเลขก่อนเช็คค่าคงที่หรือตัวเลขก่อนสองหนึ่งหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวที่ร่วมกันก็คืออะไรหนึ่ง ถ้าหนึ่งก็ไม่ต้องคูณก็ไม่ต้องหนึ่งออกมาหนึ่งคูณตัวไหนได้ตัวนั้น ทีนี้ x อันนี้กำลังเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง อันนี้เท่าไหร่หนึ่ง
หนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่
สอง
เพราะฉะนั้น x กำลังน้อยที่สุดคืออะไร
หนึ่ง
มันร่วมกันก็คือ x กำลังหนึ่งหนึ่งตัว y ตัวนี้กำลังเท่าไหร่หนึ่งตัวนี้เท่าไหร่
หนึ่ง สอง
ตัวนี้เท่าไหร่
หนึ่ง
เพราะฉะนั้น y ออกมากี่ตัว
หนึ่ง
หนึ่งตัวตัวเดียวใช่ไหมคะต่อ y ออกมาตัวเดียวที่เหลือเหลืออะไรคะ
สอง
อ่าฝั่งนี้เหลือสองลบด้วยอันนี้เหลือเท่าไหร่
Y
เหลือ y บวกกับอันนี้เหลือเท่าไหร่
บวก x
x ก็อันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการอะไรคะ
ถอดตัวร่วม
ถอดตัวร่วมโอเคไหมคะอ่าต่อไปทีนี้วิธีที่สอง เขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์คำว่ากำลังสองสมบูรณ์มันจะอยู่ในรูปนี้ ครู backward ไปนะย้อนกลับนะ ถ้าแยกแล้วได้ตัว x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสอง ตัวนี้นะจริงๆคำว่า x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ x บวกสองคูณ x บวกสอง คูณกันสองตัว นะ เวลาคูณคูณทีละตัวทีละตัวเข้าไปแบบเคยเรียนนะแต่ถ้าทำเป็นตามใช้สมบัติการแจกแจงก็ต้องเอา x บวกสองคูณกับ x x บวกสองคูณกับสองแล้วก็คูณกันอีกชั้นหนึ่งแต่ของเรานั้นคูณทีละตัว x คูณ x ได้อะไร
x กำลังสอง
x คูณสองได้อะไร
สอง x
x คูณสองได้อะไร
สอง x
สองคูณสองได้อะไรคะ
สี่
สี่หรือครูเขียนสองกำลังสองได้ไหม ได้นะ ทำไมครูเขียนก็คือต้องการให้อยู่ในรูปของสูตร x กำลังสอง อันนี้มีกี่ตัว สองตัวเหมือนกันเลยใช่ไหมคะดังนั้นบวกสองเท่าของตัวนี้ บวกกับสองยกกำลังสอง ก็จะแยกเป็น x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้าที่เธอเรียนแล้วอะไรนะตอนมสองจำได้ไหม เวลาพวกเธอเรียกอันนี้เรียกพจน์หน้าอันนี้เรียกพจน์หลัง
หลัง
หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง
หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง
แต่ถ้าตัวนี้เป็นลบ อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นลบไอ้นี่ก็จะกลายเป็นอะไร หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง แต่นิยมเขียนตัวเลขออกก่อนนะ บวกหลังยกกำลังสองเพราะฉะนั้นตัวนี้จะมาจากอะไรคะ x กำลังสองลบหก x บวกอะไรคะเก้าอันนี้เขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ พจน์หลังจะต้องเป็นสองเท่า เอ้ยยกกำลังสองพจน์กลางจะต้องเป็นสองเท่าของตัวหน้าคูณกับตัวหลัง นะโอเคไหมคะอ่าทีนี้อีกตัวหนึ่ง ก็คือ ผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสอง นักเรียนดูนิดหนึ่งนะใครจำสูตรได้ คำว่าผลต่างกำลังสองก็คืออย่างเช่น x กำลังสองลบ y กำลังสอง ใครจำสูตรได้
หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง
ตอบดูนะ ก็คืออะไรคะ อะไรคะ
X
X
X บวก y
X บวก Y
x
X
ดูนะครูขออนุญาตวาดดีกว่านะ สมมุติว่าครูให้ตัวนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส ตรงนี้กว้าง x อันนี้กว้าง x ต่างพื้นที่เท่าไหร่
X กำลังสอง
X กำลังสอง
x กำลังสองใช่ป่ะคะ
ครับ
เสร็จแล้วทีนี้ตัวนี้เหมือนเดิมเนี่ยตัวนี้ x กำลังสองนะ ตรงนี้ x กำลังสองอันนี้เป็น x อันนี้เป็น x ครูตัดออกตรงนี้เป็น y ตรงนี้เป็น y ถามว่าตรงนี้เท่าไหร่
Y กำลังสอง
ครูหักตัวนี้ออกครูหักตัวนี้ออกลบ y กำลังสองออกลบออก ก็จะเหลือแค่นี้ อันนี้คือ x อันนี้คืออะไร y อันนี้คืออะไร
Y Y
y ตรงนี้จากนี่ถึงนี่ y จากนี่ถึงนี่เท่าไหร่คะ
X
x จากนี่ถึงนี่เท่าไหร่ x นะ ครูถามว่าจากนี่ถึงนี่เท่าไหร่
X ลบ Y
X
เออ x ลบ y จากนี่ถึงนี่เท่าไหร่
X ลบ y
x ลบ y สังเกตมันเท่ากันไหม
เท่ากัน
อ่าครูตัดออกนะครูตัดตรงนี้ออก พอครูตัดออกเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยตรงนี้มันจะเหลือ อันนี้คือ x ลบ y อันนี้คือ x ครูตัดส่วนนี้ออกเนี่ยเอามาต่อนี่มันอันนี้มันยาว x ลบ y อันนี้มัน x ลบ y มันต่อกันได้พอดีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่ออันนี้ก็จะคือ
เรื่อง
x ลบ y
เรื่องหนึ่ง
ตรงนี้ก็คืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ
X บวก Y
x x เฉยๆใช่ไหมฝั่งนี้ที่ตัดออกมาเนี่ยตรงนี้คือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นสี่เหลี่ยมไหม
เป็น
เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้อยากกว้างเท่าไหร่
เป็น
X ลบ y
x ลบ y อันนี้เท่าไหร่ x บวก y
X บวก y
เพราะฉะนั้นพื้นที่ตัวนี้ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ อันนี้จะมาจากอะไรเนี่ยจากเราตัดตรงนี้ออกใช่ไหมก็คือ x กำลังสองลบอะไรคะ y กำลังสองจะเท่ากับอะไรคะ x ลบ y คูณ
Y
x บวก
บวก y
y เพราะฉะนั้นถ้าเห็นถ้าเห็นในรูปนี้นักเรียนเขาจะเรียกมันว่าผลต่างกำลังสองดูตัวอย่างง่ายๆนะ เช่น x กำลังสองลบยี่สิบห้า ข้างหน้าเป็นกำลังสองหรือยัง เป็นแล้ว ข้างหลังเป็นกำลังสองหรือยัง
ยัง
อะไรคูณกันได้ยี่ห้า
ห้า
ห้าห้ายี่สิบห้านักเรียนก็แยกเลย ปากพูดปากพูดหน้ามือเวลาเขียนเขียน x ปากพูดหลังเวลาเขียนเขียนอะไรห้าใช่ไหมอันนี้พูดหน้าอันนี้พูดหลัง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ x
ลบ
ลบ
ห้า
ห้าคูณ x บวก
ห้า
เออเก่งมาก เอาอีกอันหนึ่ง y กำลังสองลบสามหน้าเป็นกำลังสองหรือยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว หลังเป็นกำลังสองหรือยัง
ยัง
อะไรเหมือนกันคูณกันได้สาม
สาม
เออเก่งมากห้องนี้ตอบเร็ว square root สาม รากที่สองของ a คือจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ a ซึ่งเขียนแทนด้วย square root ตัวนี้นะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ x ลบ square root สามคูณกับ x บวก square root สามมีสังเกตวิธีเขียนของครูไหม อันนี้ความหมายก็คือ มีสองจำนวนก็คือจำนวนที่หนึ่งเป็นบวกจำนวนที่สองเป็นลบ ตอนเรียนม สองถึงแค่ดีกรีสองแค่นี้ จากนั้นเราก็ตัวไหนแยกไม่ได้เราจะใช้วิธี กำลังสองสมบูรณ์กับวิธีเช็คต้องการอีกทีนึงนะ อันนี้ทบทวนแค่นี้ก่อน โอเคไหมคะ อ่าพอหลังจากดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทุกคนสรุปซิว่าไอ้วิดีโอที่ครูทบทวนความรู้เดิม ได้ความรู้อะไรไปบ้าง เขียนใส่กระดาษ เขียนใส่กระดาษนะคะ แล้วก็ส่ง ใน Google Classroom ครูก็จะให้คะแนนเป็นคะแนนที่ที่หนึ่งของบทเรียนบทที่สองโอเคนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ